เคยคิดกันไหมครับว่าการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง วันนี้เรามีเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องที่เรียบง่ายมากๆ แต่กลับทรงพลังสุดๆเลย มันเริ่มจากการแค่อยากจะสนับสนุนคนกันเอง แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นบทเรียนสำคัญ สาม ข้อเกี่ยวกับการให้ ที่เราอาจไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยครับ มาลองดูกันครับว่าพลังของการให้ที่ว่าเนี่ยมันจะสุดยอดขนาดไหน คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากความผูกพันที่ลึกซึ้งมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เขาอยู่กับผมมา เจ็ดแปด ปี ตั้งแต่เริ่มตั้งบริษัทเลย นี่คือสิ่งที่โค้ชแบงค์พูดถึงคุณฟิล์ม ซึ่งเป็นตากล้องคู่ใจของเขา มันเลยไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์แบบเจ้านายกับลูกน้องแล้วล่ะครับ แต่มันคือเพื่อนร่วมทาง คือคนที่ลุยมาด้วยกันตั้งแต่วันแรกๆเลย
แล้วพอเวลาผ่านไปเกือบ สิบ ปี มันก็มีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญครับ คุณฟิล์มตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเลย คือเขาเลือกที่จะวางกล้องลง แล้วก็ไปจับมือกับภรรยาของเขาเพื่อสร้างเส้นทางใหม่ นั่นก็คือการก้าวเข้าสู่โลกของธุรกิจครับ จากที่เป็นตากล้องคู่ใจเนี่ย ตอนนี้เขากำลังจะกลายเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองแบบเต็มตัวแล้ว
และนี่แหละครับ บทใหม่ของชีวิตเขา ร้าน พี เอส ค้าข้าว เป็นธุรกิจขายข้าวสารที่เขากับภรรยาร่วมกันสร้างขึ้นมาเลยนะ เป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆ ที่เกิดจากความฝัน ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นก้าวที่ต้องใช้ทั้งความกล้า และความทุ่มเทแบบสุดๆเลย แต่มันก็เต็มไปด้วยความหวังครับ
เอาล่ะครับ ทีนี้แหละคือจุดที่เรื่องราวมันพีคขึ้นมาเพราะพอโค้ชแบงค์รู้ข่าว เขาไม่ได้แค่บอกว่า เออ สู้ๆนะเพื่อนแล้วก็จบไป แต่เขาเลือกที่จะลงมือทำบางอย่างเลยเพื่อ support เส้นทางใหม่ของอดีตทีมงานคนสำคัญคนนี้ และการตัดสินใจครั้งนี้นี่แหละครับ ที่มันจุดประกายการแบ่งปันที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่ใครจะคาดคิดเลย คือแผนของโค้ชแบงค์เนี่ยมันเหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นก สอง ตัวเลยครับ เป้าหมายแรกเลยนะ ชัดเจนมาก คือช่วยอุดหนุนธุรกิจของคุณฟิล์มให้กิจการของเพื่อนเรามันตั้งหลักได้เร็วขึ้น ส่วนเป้าหมายที่ สอง ซึ่งอันนี้ก็เจ๋งไม่แพ้กัน คือการเอาข้าวที่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยไปมอบให้กับคนอื่น ๆ ที่คอยช่วยเหลือดูแลตึกที่ทำงานอยู่ตลอด เป็นการส่งต่อความช่วยเหลือไปอีกทอดหนึ่งนั่นเอง
ภารกิจแห่งการให้ก็เลยเริ่มต้นขึ้นเลยครับข้าวสารจากร้าน พี เอส ค้าข้าวของคุณฟิล์ม ถูกส่งต่อไปยังเหล่าฮีโร่หลังม่านของตึก ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆรปภ พี่ๆแม่บ้าน หรือเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยครับ คนที่คอยดูแลให้ทุกอย่างในตึกมันราบรื่นในทุกๆวัน
แล้วสิ่งที่มันน่าทึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับ จากจุดเริ่มต้นที่มันเป็นแค่การซื้อของเพื่อช่วยเพื่อน มันกลายเป็นการให้ที่ไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทนเลย แล้วสุดท้ายมันก็กลายเป็นคลื่นแห่งความสุขที่แบบกระจายไปทั่วทั้งตึกเลยครับ เป็นแรงกระเพื่อมเล็ก ๆ ที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อจริง ๆ
จากเรื่องราวทั้งหมดนี้อ่ะมันไม่ได้จบแค่ว่า เออ คนรับมีความสุขนะ แต่คนที่ได้เรียนรู้อะไรเยอะที่สุดเลย กลายเป็นตัวผู้ให้เองครับ ซึ่งเขาก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่ล้ำค่ามากๆถึง สาม ข้อด้วยกัน เรามาดูกันดีกว่าครับว่าแก่นแท้ที่ซ่อนอยู่ในการให้ครั้งนี้ มันคืออะไร
และนี่คือ สาม ข้อคิดที่ตกผลึกออกมาได้ครับ ข้อแรกเลยคือการให้ครั้งนี้มันเกิดขึ้นในวันพ่อพอดี มันก็เลยเป็นการทำความดีเพื่อรำลึกถึงบุคคลสำคัญอันเป็นที่รักของคนไทยไปด้วย ข้อ สอง อันนี้ชัดเจนมาก คือการได้ช่วยเหลือคนที่ผูกพันกันมานาน ให้เขาสามารถไปต่อได้บนเส้นทางของตัวเอง และข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้แหละคือหัวใจเลย คือการได้ค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ย มันมาจากการเป็นผู้ให้
และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับ เมื่อไรก็ตามที่เราเป็นผู้ให้ เราจะมีความสุขเสมอ โห มันเป็นความจริงที่เรียบง่ายมากเลยนะ แต่โคตรทรงพลังเลย มันบอกเราว่าจริง ๆ แล้วความสุขเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปลายทางของการได้รับนะครับ แต่มันอยู่ระหว่างทางของการให้ต่างหาก
เราอาจจะเรียกคอนเซปต์นี้ว่า หลักการของผู้ให้ก็ได้นะครับ มันคือแนวคิดที่ว่าบางทีความสุขที่สุดมันไม่ได้เกิดจากผลลัพธ์ว่าเราให้อะไรไปเยอะแค่ไหน แต่มันเกิดจากความรู้สึกอิ่มเอมใจ ความรู้สึกฟูในใจ ในขณะที่เรากำลังลงมือให้อยู่นั่นเองครับ
และนี่ก็คือบทเรียนทั้งหมดจากการให้ที่ไม่ธรรมดาในครั้งนี้ ก่อนจะจากกันไปก็อยากจะทิ้งท้ายชวนให้ทุกคนลองกลับไปถามใจตัวเองดูว่าสำหรับตัวเราแล้วคุณค่าที่แท้จริงของการให้มันคืออะไรกันแน่ครับ